สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 17 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ถูกอดีตแฟนที่เป็นทนายนะครับระรานจนแบบใช้ชีวิตอย่างไม่เป็นสุขนะครับ จนต้องมาเรียกร้องความยุติธรรม ในรายการโหนกระแสนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีคุณผู้หญิงนะครับ ชื่อนามสมมติชื่อคุณเอนะครับ คุณเอเนี่ยเคยทำงานแบบ เหมือนเป็นผู้คัดสรรนักการเมืองที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็ได้เจอกับทนายท่านนี้ ก็คือเจอกันรอบแรกก็ยังไม่อะไรนะครับ จนคุณเอเนี่ยก็ย้ายไปทำงานอีกพรรคการเมืองนึง แล้วก็ยังเป็นอยู่ในหน่วยของการแบบคัดสรรสสเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็ได้มาเจอทนายคนนี้อีก ก็เลยแบบเหมือนได้พูดคุยกันเยอะขึ้นจนแบบโอเค เห็นว่าอัธยาศัยดีนะครับ ก็เลยเหมือนกับก็เลยช่วยดันจนได้แบบได้สมัครสสนะครับ ประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะครับ จะคบหาดูใจกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากคบหากันไปได้ประมาณ 4 เดือนนะครับ ทางทนายก็มียืมเงินทางคุณเอนะครับ 800,000 ซึ่งคุณเอก็แบบ เอารถไปเข้าไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็เอาเงินให้ฝ่ายชาย หลังจากนั้นก็มียืมเงินอีกนะครับ ยืมอีก 400,000 เพื่อไปแบบรีโนเวทบ้าน แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือโอเคก็มี ไปไปมาๆระหว่างคอนโดเธอกับบ้านของหรือคอนโดของฝ่ายชายหรือไปเช่าคอนโดอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยประมาณนะครับว่าแบบไปไปมาๆแต่พอคบหากันได้พักหนึ่งนะครับ ระหว่างนั้นก็ จับได้ว่านะเขามี เรื่องผู้หญิง คือนอกใจมาโดยตลอดนะครับ ที่เธอจับได้เธอบอกประมาณ6คนนะครับ แล้วก็มีการแบบอัดคลิปเสียงของผู้หญิงที่คุยกันด้วยนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ จนกระทั่งเธอตัดสินใจเลิก แต่ว่า เลิกกันเนี่ยเรื่องมันเลวร้ายกว่าเดิม คือฝ่ายชายไม่ยอมเลิกนะครับ แล้วก็เหมือนกับ พยายามตามหาเรื่องเธอไม่หยุด มีการตามไปทำร้ายร่างกายนะครับ ก็จะมีตัว ภาพ รอยฟกช้ำนะครับ ที่เธอเก็บไว้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มีคลิปที่แบบตามไป ตอนเธอไปทำงานไปร้านอาหารอะไรเงี้ย หลายๆคลิปนะครับในคลิปที่เปิดให้ดูนะครับ แต่เจ้าตัวบอกว่าก็หลายเหตุการณ์นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือเธอนะครับ ทางทนายคนเนี้ย ก็จะแบบไปสมมติมีเพื่อนเธอเป็นครูนะครับ ก็จะไปร้องหน่วยงานว่าแบบเนี่ยเป็นชู้กับเหมือนเพื่อนเธอเป็นผู้หญิงนะครับแล้วมีสามีก็จะไปร้องว่าเนี่ยตัวสามีเนี่ยเป็นชู้กับทางคุณเอนะ แล้วก็ไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าแบบเนี่ยประพฤติผิดประมาณนั้น หรือมีข้าราชการจะมาช่วยคุณเอก็จะไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการคนนั้นเนี่ยว่า ก็จะเหมือนแนวๆว่าข้าราชการคนนี้มีภรรยาอยู่แล้ว แล้วก็เนี่ยมามีความสัมพันธ์กับคุณเอก็คือใครก็แล้วแต่ที่แบบเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็จะโดนทนายคนนี้ ร้องเรียนหมดเลยทุกคนนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ เหมือนกับชีวิตเธอก็เลยไม่เป็นสุขนะครับก็เลยเป็นที่มาระหว่างเล่าก็จะมีแบบ มีร้องไห้เป็นพักๆนะครับด้วยความน่าจะแบบอัดอั้นตันใจอันนี้คือมุมของทางคุณเอนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการโฟนอินของทางทนายนะครับเพื่อของพี่หนุ่มแกจะสไตล์นี้ว่าแบบให้อีกฝ่ายหนึ่งโฟนอินเข้ามาเพื่อจะแบบ เพื่อความยุติธรรมประมาณนั้นทางทนายแกก็แบบส่งรูปมาให้ที่รายการนะครับว่าเนี่ย ไม่จริงที่บอกว่าเลิกกันมานานแล้วเนี่ยปลายปีที่แล้วเนี่ยยังมีรูปขี่แบบ นั่งมอเตอร์ไซค์ถ่ายรูปกันอยู่เลยซึ่งมันเหมือนกับเป็นรูปนะครับแล้วก็จะมีมุมซ้ายด้านล่างนะครับเขียนวันที่ว่าแบบประมาณธันวาปลายเดือนธันวาอะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งเจ้าตัวเขาบอกว่า ก็คุณเอบอกว่า จำวันเวลาไม่ได้แล้วก็ทางนั้นก็บอกเนี่ยเพิ่งเลิกกันแล้วก็จับได้เพราะว่าทาง คุณเอเนี่ย คบซ้อนมีชู้หรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็เลยทำให้เลิกลากันแล้วก็แบบเหมือนมาใส่ร้ายในรายการเนี้ยประมาณนั้นแล้วระหว่างที่เหมือนมีการบี้ไทม์ไลน์กันนะครับปรากฏว่าทางคุณเอเนี่ยแกเหมือนกับตอบตะกุกตะกักแล้วก็เหมือนงงไทม์ไลน์จำไม่ได้ว่ารูปนี้มันเมื่อไหร่ เอาจริงๆนะครับเพราะเหมือนเราเป็นคนดูเราก็จะเริ่มเป๋ๆนิดนึงว่าเอ๊ะคุณเอแบบว่า โกหกหรือเปล่าเพราะเหมือน เรื่องแบบนี้ก็จะมีฝ่ายหนึ่งที่โกหกใช่ไหมครับก็ตอนนั้นเหมือนจะเริ่มเป๋ๆละว่าแบบเฮ้ยคุณเอโกหกหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ปรากฏว่า มันมีอีก3ช็อตเด็ดที่ทำให้คะแนนพลิกกลับมานะครับก็คืออันแรกเลยคือ ในรายการนะครับทางคุณเอก็จะบอกว่าเนี่ยมีคนมาตามแบบข่มขู่คุกคามเป็นแบบ กลุ่มก็คือจะมีภาพรวมแล้วก็จะมีทนายแล้วก็จะมีแบบกลุ่มนักเลงอะไรเงี้ยก็เนี่ยกลุ่มนักเลงเนี่ยเคยตามส่งคนมาตามเธอแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเหมือนเปลี่ยนมาอยู่ข้างเธอแล้วยอมมาเป็นพยานซึ่งอันเนี้ย ชื่อคุณวุฒินะครับแกก็โฟนอินเข้ามา แกก็มายืนยันนะครับว่าเหมือนน้องชายแกได้รับจ้างจากทางทนายจริงๆมีทั้งแชทแล้วก็มีทั้งหลักฐานการโอนเงินนะครับซึ่งตัวพี่ชายชื่อคุณวุฒิเนี่ยพอรู้ว่ามีคนจ้างให้น้องชายไปทำร้ายผู้หญิงแล้วก็เหมือนกับถ้ามีโอกาสก็แบบจัดการเลยหรืออะไรประมาณนั้นซึ่งตัวคุณวุฒิเนี่ยแกไม่โอเคกับการจ้างงานแบบนี้แกก็เลยเหมือนกับ เปลี่ยนฝั่งไม่รับงานหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็เหมือนมาอยู่ข้างคุณเอก็คือเหมือนกับ คงเห็นแล้วแหละเหมือนแกก็คงทำงานไปพักนึงไปตามแล้วก็ เหมือนกับรับไม่ได้กับสิ่งที่ทางตัวทนายทำนะครับแกก็เลยมาอยู่ฝั่งคุณเอก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนทางคุณวุฒิเนี่ยก็จะโดนใส่ร้ายว่าแบบ เป็นคนค้ายานู่นนี่อะไรเนี่ยครับประมาณนั้นพี่หนุ่มก็เลยถามว่าแบบแล้วมันจริงหรือเปล่าบอกอ๋อผมยอมรับครับว่าผมเป็นนักเลงแต่ผมไม่ยุ่งกับยาเสพติดซึ่งแบบบอกเลยว่าคุณวุฒิแมนมากนะครับที่แบบ กล้าโทรเข้ามาในรายการนะครับแล้วก็คุณวุฒิก็ยืนยันว่าระหว่างที่ตามคุณเอเนี่ยยืนยันเลยว่าคุณเอไม่ได้มีความสัมพันธ์ กับผู้ชายคนไหนเพราะว่าก็อยู่กับคนที่ให้ความช่วยเหลือที่เป็นผู้หญิงมาโดยตลอดแล้วก็ไม่เคยเห็นแบบไปไหนมาไหนกับผู้ชายนะครับยืนยันเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็คือแบบ อันนี้นับถือใจคุณวุฒิมาก ถ้าใครไปอ่านคอมเมนต์จะแบบโอ้โหชมคุณวุฒิเยอะมากก็แบบแกแมนจริงนะครับประมาณนั้น แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยแกก็พร้อมเป็นพยานให้ทางคุณเออันนี้คือช็อตที่1นะครับพอช็อตที่2คือ ทางทนายก็จะบอกว่า โอเคที่ผ่านมาเนี่ยที่มันมีเรื่องเนี่ยเพราะว่า เหมือนทาง คุณเอ ยอมรับเรื่องเป็นคนเจ้าชู้เรื่องผู้หญิงยอมรับจริงๆก็เนี่ย ตอนที่คบคุณเอเนี่ยก็มี12คน แล้วก็คุณเอเนี่ยเป็นคนที่12หรือ13ประมาณนี้แล้วผู้หญิงทุกคนเนี่ยคือคุณเอรับทราบมาโดยตลอดเรื่องความเจ้าชู้ของเขา แล้วก็ยังเหมือนกับรู้จักทุกคนที่แบบที่ทางทนายมีความสัมพันธ์ด้วยนะครับซึ่งทางคุณเอแกบอกไม่จริงก็แล้วคราวนี้มันก็เลยมีเปิดคลิปช็อตที่2ก็คือคลิป เสียงสนทนาระหว่างคุณเอกับผู้หญิงหนึ่งท่านนะครับก็คือเหมือนกับคุยกันเรื่องทางคุณทนายว่าแบบ เหมือนกับผู้หญิงปรึกษากันนะครับประมาณว่า ไทม์ไลน์ที่แบบว่า สมมติไปหา ทางทนายบอกเนี่ยจะไปธุระที่นี่ก็คือก่อนจะไปก็คือไปหาผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะไปธุระที่กรุงเทพก็คือคนนี้บอกอ๋อไอช่วงไทม์ไลน์ที่หายไปไปกับเขาแล้วพอกลับมาแล้วทางทนายบอกว่าไปธุระผู้หญิงก็บอกอ๋อเนี่ยมาหาเขาแล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่มีแบบมีอะไรกันก็คือไม่ได้ป้องกันนะครับประมาณนั้นแล้วก็บอกว่ามีบอกจำนวนครั้งนู่นนี่อะไรบอกว่าก็เลยแบบคดีพลิกอีกรอบได้อีกช็อตหนึ่งนะคุณเอก็ได้อีกเป็นหนึ่งคะแนนว่าแบบ ทางทนายก็ทางพี่หนุ่มแกก็บี้อ้าวไหนบอกว่าเขา คุณเอรู้จักทุกคนผู้หญิงทุกคนของคุณซึ่งในบทสนทนามันคือไม่ใช่มันคือผู้หญิงสองคนที่คุยปรึกษากันเรื่องทนายอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วช็อตที่3นะครับก็คือ เรียกว่าเป็นหมัดเด็ดว่าแบบว่า เป็นลูกความนะเป็นเสียงของลูกความที่มีการดัดเสียงลูกความของทนายท่านนี้นะครับบอกว่า เอาข้อมูลของฝั่งลูกความไปให้ทนายฝั่งตรงข้ามจน ลูกชายต้องติดคุกนะครับมีการนัดไปศาลแล้วก็ จำวันผิดไม่ไปตามนัดให้ลูกความขึ้นอะไรนะขึ้นศาลเองเตรียมเอกสารมาผิดไม่ไปตรงนัดอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็แบบ จนสุดท้ายต้องแบบยกเลิกนะครับประมาณนั้นก็อันนี้คือฝั่งของลูกความนะครับ ก็ เคยเลยกลายเป็นว่าเหมือนแล้วก็ไอ้ช็อตพี่ทางนายแก้วนะครับถามเรื่องเงิน ก็บอกว่าคืนแล้วแต่ปรากฏมันคือรูปที่ทาง คุณเอ๊อะแกถ่ายไว้วันที่แกไปเบิกเงินที่ไฟแนนซ์เพื่อจะเอามาให้คุณทางทนายแล้วประมาณนั้นแล้วมันเป็นรูปเดียวกันแต่ว่าแค่คนละมุมแต่มันคือชุดเดียวกันเลยประมาณนั้นก็บอกอันนี้คืนแล้วซึ่งทนายก็บอกเฮ้ยอันนี้เขาไม่เรียกว่าคืนเป็นทนายมันต้องมีหลักฐานมากกว่านี้นะครับประมาณนั้นก็ในมุมของ ทางคุณเอก็คือบอกว่าอยากให้ได้เงินคืนแล้วก็เรียกร้องเรื่องมารยาททนายความกับเรื่องคดีความต่างๆได้ เรื่องที่เธอโดนทำร้ายร่างกายนะครับก็อยากแบบว่า อยากให้จัดการขั้นเด็ดขาดเพราะว่าเหมือนกับสร้างความเดือดร้อนไปทั่วนะครับถ้าใครดูเทปนี้ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ